คุณปานี
สวัสดีค่ะ
ช่วยรีวิวห้องที่เกาะช้างพาราไดซ์หน่อยครับ
โอ้วันนี้ห้องสวยมากเลยค่ะ คุณตั้มมาดูห้องน้ำ
ห้องน้ำแสดงว่าคุณต้องชอบห้องน้ำแน่ๆนอน มันจะว้าวหรือไม่ว้าวเรามาดูกันครับ โอ้โห แล้วเปิด
ไม่ใช่หน้าอาบนะหน้านอน
หน้านอนเลยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยมองเห็นดาวด้วยใช่ไหมครับ
บรรยากาศดีมากเลยอะ
บรรยากาศดีมากๆเลย คุณปานีทำธุรกิจอะไรถึงได้มาเที่ยวแบบนี้ครับ
ทำธุรกิจจริงเนื้อค่ะ
นี่ถ้าใครอยากมาเที่ยวแบบนี้ และเที่ยวฟรีด้วย
ต้องมา ธุรกิจกับเรานะ
ต้องมาธุรกิจ King Herb ใช่ไหมครับ อ่ะคุณปานีครับช่วยมาดูข้างนอกหน่อยเป็นไงเตียงชอบหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ
โอ้โห ไหนครับไหนครับไงครับ อันนี้คืออะไร โอ้ว้าว เป็นตู้ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ อันนี้เรามาที่ไหนนะครับ
เรามาเกาะพาราไดซ์
เกาะช้าง
ช้าง
อ่าแต่ว่าที่ที่พักก็คือเกาะช้างพาราไดซ์
เกาะช้างพาราไดซ์
ใช่ครับแล้วคุณปานีครับมาดูที่นอนนี่สุดว้าวมากเลย คุณปานีไปช่วยไปดูภาษาว่ายน้ำนะครับ เปิดห้องไปแล้วจะเจออะไร ไหนครับ โอ้โหสระว่ายน้ำเลยฮะติดหน้าห้องเราเลย แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลใช่ไหมครับ แหมนี่ฮะ
ภูเขาอย่างสวยเลย
อย่างสวยเลยนะครับ โอ้โห นี่แหละครับ
นู่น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 เห็นไหมมีที่นั่ง
นี่ครับ ตรงมีที่นั่งมีหาดส่วนตัวด้วยครับ ถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจ King Herb ก็คงไม่มีโอกาส นะฮะ ได้มาเที่ยวแบบนี้นะครับ หรืออาจจะมาแต่ว่าก็อาจจะนะครับ ไม่มีเพื่อนที่รู้ใจกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่แบบนี้นะครับ วันนี้ King Herb มาเป็น โอ้โห หลายคนมาก เอาลองดูครับคุณปานี เป็นไงฮะ สบายไหมครับ อ่าสบายไหมครับ โอ้โห อันนี้พักผ่อนจริงๆเลยนะครับ นี่ อ่า พักผ่อนจริงๆเลย คุณปานี ไหนบอกว่าคุณทำท่านอนไง อันนี้คุณนอนหลับจริงๆเลยเหรอ
แล้ว
โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยากสนุกอยากสุขภาพดีอยากเที่ยวแบบเราแบบนี้ ต้องธุรกิจ King Herb เท่านั้นนะครับ